ค่ะสามารถรับชมนะคะในส่วนของ True Vision ได้พร้อมๆกันกับการออนไลน์นะคะทั้งมีแพ็กเกจอีกหลากหลายนะคะครอบคลุมทุกความต้องการของทุกท่านค่ะตั้งแต่ 7 ไปจนถึง 100 เมกนะคะเริ่มต้นราคาถูกแสนถูกเลยทีเดียวนะคะ699 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองค่ะแล้วก็ไม่เพียงแต่แพ็กเกจดีๆนะคะแต่เรายังมีสิทธิพิเศษอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวสิทธิพิเศษนะคะถ้าสมัครแบบผ่านสายโทรศัพท์นะคะอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเน็ตซิมอันนี้ก็ฟรีนะคะหรือว่าจะเป็น Wi-Fi router อันนี้เราก็มีให้ฟรีเช่นเดียวกันค่ะซึ่งสามารถสอบถามโปรโมชั่นนะคะแล้วก็สิทธิพิเศษเหล่านี้เพิ่มเติมได้นะคะรวมไปถึงการสมัครนะคะได้ง่ายๆเลยทีเดียวค่ะที่ True Shop นะคะหรือว่าจะโทรไปก็ที่หมายเลข call center นะคะ1868 นั่นเองค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามีของที่ระลึกมาแจก นะคะระหว่างที่ รออยู่นะคะเราจะมีของที่ระลึกมาแจกกันเอาล่ะ เป็นของที่ระลึกเป็นเสื้อ นะคะ เสื้อยืดนะคะอัลตร้า มา โชว์เลยดีกว่านะคะขอบคุณค่ะ ให้ดูเสื้อนะคะไม่ได้ ขอบคุณค่ะ อนุญาตให้ไปตีไหล่คนแซวนะคะเอาละค่ะตอนนี้พร้อมหรือยังคะ พร้อมอะไรคะ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะหลาย คนของดิฉันก็พร้อมแล้วเช่นเดียวกันหน้าทิ่มเลยทีเดียวนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้คิดว่าหลายๆท่านนะคะคงยังอยากจะฟังมินิคอนเสิร์ตนะคะของหนุ่มน้อยหน้าตาดีสูงปรี๊ดคนนี้นะคะจาก AF เลยนะจำได้ไหม รู้เหรอว่าจะพูดถึงใคร น้องบอสใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้ก็ ขอเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องบอส AF7 ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ เอาขอเสียงแฟนคลับ AF หน่อยแล้ว เพลงนี้น่าจะร้องกันได้นะครับ เธอทำให้ฉันต้องเมื่อยคอเธอมาทำให้ฉันต้องเฝ้ารอก็ได้แค่มองขึ้นไปที่เธอถึงบนฟ้า ก็มันแอบชอบเธอมานานเธอก็ยังไม่เห็นมองลงมาคงต้องออกแรงเข้าไปใกล้เธอมากกว่านี้ ถึงแม้เธออยู่สูงเท่าฟ้าฉันจะดึงลงมาให้สุดมือ เหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึงยังไง ก็ต้องลอง อกหัก ไม่ว่าถ้าไม่ได้รักคงบ้าก็คนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักยังได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายต้องขอเอื้อมให้ถึงหัวใจเธอ ยังไงแค่ขอให้ได้จีบก็ไม่ยอมแค่แง้มมองเครื่องบินจะต้องไปปีนแค่ไหนเท่าไรก็เท่ากัน เอาใจเธอได้ไม่จำกัดใจลุยตากฝนยิ่งถนัดก็คงต้องวัดไปเลยจะได้หรือจะเสีย ถึงแม้เธออยู่สูงเท่าฟ้าฉันจะดึงลงมาให้สุดมือ เหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึงถึงยังไง ก็ต้องลองเอาพร้อมกัน อกหักไหม ถ้าไม่ได้รัก ก็คนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายต้องขอเอื้อมให้ถึงหัวใจเธอ เอาขอเสียงได้แล้ว เออ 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 จะช่วยกันร้องหน่อยแล้ว ทำมาหากินกันหน่อย ถึงแม้เธออยู่สูงเท่าฟ้าฉันจะดึงลงมาให้สุดมือ โอ้ เหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึงถึงยังไง ก็ต้องลอง อกหักไม่ว่าเธอไม่ได้รักคงบ้าก็คนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักยังได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายต้องขอเอื้อมไม่ถึงหัวใจเธอ อกหักไม่ว่าเธอไม่ได้รักคงบ้าก็คนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักยังได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายต้องขอเอื้อมไม่ถึงหัวใจเธอ ขอบคุณครับ ครับผมก็ สวัสดีพี่ๆแฟนคลับตีแฟนคลับเกมแล้วก็แฟนคลับบอสด้วยครับผม อุ้ย <laughs> ครับผมวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยที่ได้มาร่วม meet and greet ในวันนี้ผมก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นอบอุ่นนะนั่งกินข้าวกันไป ดูเงียบๆนะเดี๋ยวคิดมุกกัน คิดไม่ค่อยออกเลยพี่ตีมีมุกอะไรไหมขายหน่อย <laughs> ขอซื้อมุกต่อหน่อย
ลงไปเล่นกับเขาเลยเนี่ยพี่ขานเนี่ยก็แซว
เนี่ยพี่ขานวางกล้องเลย ครับผมเดี๋ยวมาฟังเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าเพลงนี้ทุกคนน่าจะร้องกันได้นะครับ